ธัมโมหเว รักขติ ธัมมจารี ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้เป็นวันศุกร์ วันที่ 28 เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2568 วันนี้เป็นวันธรรมสวนะ เป็นวันพระด้วยนั่นเอง วันพระวันนี้ก็จะขอนำเรียนนำพาพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ได้มาชมวัตถุมงคลทิพย์ของดีของวิเศษ ของพระสุปฏิปันโน แห่งวัดในเตา อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง นั่นก็คือ เหรียญ พระยอดขุนพล ของ ท่านหลวงพ่อประสูติ ปิยธรรมโม พระสุปฏิปันโน แห่งวัดถ้ำพระพุทธโกสีหรือที่เราคุ้นชินในนามวัดในเตา อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนั่นเอง เมื่อเอ่ยนามคำว่ายอดขุนพล หลายๆท่านก็จะกำลังลำลึกนึกถึงความหมายอยู่นั่นเอง ยอดขุนพล ความหมายหมายถึง ผู้ที่ เรือง ฤทธิไกรเรืองอำนาจเดชะบารมี ทางด้าน คงกระพันชาตรี เรียกว่านักรบไม่ใช่นักรบนั่นเอง ยอดขุนพลคือนักรบอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรทุกทั่วสารทิศนั่นเอง นั่นเปรียบเสมือนผู้ชนะ10 ทิศนั่นเอง เหรียญพระยอดขุนพล ของท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อประสูติวัดในเตาเมืองตรัง ที่แอดมินนำมาประกอบรายการในห้วงช่วงเวลานี้นั้นเป็นเหรียญกลม เป็นเนื้อ สำริด เป็นโลหะผสม สร้าง ตามแบบฉบับของเกจิอาจารย์โบราณ จึงเป็นของดีของวิเศษที่เรียกว่าดีในและดีนอกเพราะว่าเป็นโลหะของดีของวิเศษนำมาหลอมรวมกัน เรียกว่าเนื้อสำริด สำริดที่เดช ก็คือมีตบะบารมีอำนาจมากนั่นเอง สำริดที่ผล ก็หมายความว่า จะประสบความสำเร็จบังเกิดผล แด่ผู้ที่สักการะบูชา แคล้วคลาดปกป้องคุ้มครองชีวิตเป็นเลิศ แฝงไปด้วยเมตตามหานิยม ค้าขายโชคลาภเป็นเลิศด้วยนั่นเอง ด้านหน้าเหรียญนั้นเป็นเหรียญกลมยกขอบสูง ประดิษฐานพระพุทธปฏิมาตรงกลาง และพระสาวกด้านซ้ายและด้านขวานั่นเอง เราจะเห็นลวดลายต่างๆนั้น งดงามตายิ่งนัก เรียกว่างามทั้งศาสตร์และศิลป์นั่นเอง เมื่อพลิกดูทางด้านหลังเหรียญตรงกลาง เราจะเห็นรูปของนักรบไม่ใช่นักรบ นั่นก็คือ หนุมาน ออกศึกนั่นเอง ลักษณะหนุมานเหมือนกับเหาะเหินเดินอากาศล่องลอยขึ้นไปบนอากาศ รบทัพจับศึก หนุมานลูกพระพายตายไม่เป็น ไปรับมอบหน้าที่การงานณสถานที่แห่งใด ไปทำงานออกทัพจับศึกณสถานที่แห่งใดจะประสบความสำเร็จ นำโชคชัยชนะ มาทุกสมรภูมิ จึงเป็น ขนานนามเรียกว่าผู้ชนะสิบทิศ นักรบและนักรักด้วยนั่นเอง เพราะว่ามีเมตตามหานิยมมีเสน่ห์ในตนเองด้วยนั่นเอง ศิลปะงดงามตายิ่งนัก เป็นเหรียญที่เรียกว่าเรียบง่ายแต่ทรงคุณค่า งามทั้งศาสตร์และศิลป์ดูแล้วเข้มขลังยิ่งนักนั่นเอง แต่งองค์ทรงเครื่องเรียกว่าเต็มยศนั่นเอง เหรียญ เนื้อสำริด ออกสีดำนี้ สร้างเพียง339เหรียญเท่านั้นเอง ถือว่าน้อยมากๆด้วยเนื้อโลหะ ของดีของวิเศษที่นำมาหลอมรวมนั้นค่อนข้างจะหายากและ มีน้อยนั่นเอง ภาพทุกภาพรูปทุกรูปก็ต้องกราบขออนุญาตท่านผู้เป็นเจ้าของภาพเจ้าของรูปเจ้าของบทความนั้นๆด้วยนะครับผม พระยอดขุนพล ขององค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อประสูติวัดในเตา พุทธาภิเษก ถึง6วาระด้วยกัน ดังเห็น ทำเนียบวาระพิธีมหาพุทธาภิเษก พุทธาภิเษกในวาระที่หนึ่ง ปลุกเสกวาระที่หนึ่ง ณ วัดท่าสะแบง เมืองเกินร้อย ร่วมเมืองร้อยเอ็ด ในวันที่ 2 ตุลาคม 2568 เมื่อเอ่ยถึงวัดท่าสะแบงเราจะลำลึกนึกถึงท่านเจ้าคุณ พระอาจารย์ต้อมประภัสโร ซึ่งกลิ่นศีลกลิ่นธรรมบารมีท่านกำลังขจรไกลไปทุกทั่วสารทิศในขณะนี้ ได้อธิษฐานจิตปลุกเสกเป็นวาระแรกในวันที่ 2 ตุลาคม 2568 นั่นเอง พิธีปลุกเสกในวาระที่สอง ปลุกเสกที่สวนธรรมปิติเมืองกาฬสินธุ์ ถ้าสวนธรรมปิติเราจะลำลึกนึกถึงธรรมอุทยานขององค์ท่านเจ้าประคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ได้เมตตาอธิษฐานจิตในวาระที่สองที่เมืองกาฬสินธุ์ในวันที่ 3 ตุลาคม พ.ศ. 2568 นี่เอง เมื่อเอ่ยนามท่านเจ้าคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท คิดว่าในห้วงช่วงเวลานี้ ทุกๆท่านก็จะลำลึกนึกถึงบางอ้อ นึกถึงองค์หลวงปู่ได้ดี บารมีหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ขจรไกลไปทุกทั่วสารทิศถึงต่างแดนในห้วงช่วงเวลานี้นั่นเอง ปลุกเสกในวาระที่สาม ปลุกเสกที่วัดถ้ำเขาแดง ร่อนพิบูล ในวันที่ 10 ตุลาคม 68 ซึ่งเรียกว่าสายใต้นั้นหลายพระเกจิอาจารย์ล้วนแต่เข้มขลังพุทธเวทพุทธมนต์ โดยเฉพาะสายที่สืบทอดพุทธเวทพุทธมนต์มาจากเขาอ้อเมืองพัทลุงนั่นเอง ล้วนแต่มีความเข้มขลังทรงศีลทรงธรรม ทรงสมาธิแก่กล้าเป็นเลิศนั่นเอง อธิษฐานจิตวาระสาม 10 ตุลาคม 68 ที่วัดถ้ำเขาแดงร่อนพิบูลนั่นเอง อธิษฐานจิตปลุกเสกวาระที่สี่ อธิษฐานจิตปลุกเสกในวัดในเตา อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง ในวันที่ 11 ตุลาคม ปี 2568 ที่ผ่านมานี้นั่นเอง เป็นวัดขององค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อประสูติ ได้อธิษฐานจิตปลุกเสกในวัดของท่านเอง วันที่ 11 ตุลาคม ปี 68 ที่ผ่านมานี้นั่นเอง เป็นวาระที่สี่ อธิษฐานจิตปลุกเสกเหรียญพระยอดขุนพลวาระที่ห้า อธิษฐานจิตปลุกเสกเป็นวาระพิเศษ กรณีพิเศษ ที่วังพรายแม่ลูกอ่อน ในวันที่ 14 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมานี้นั่นเอง อธิษฐานจิตปลุกเสกวาระที่ 6 ในวันที่ 9 เดือนพฤศจิกายน ปี 2568 อธิษฐานจิตปลุกเสก ณ วัดในเตา อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง โดยท่านหลวงพ่อประสูติวัดในเตา อธิษฐานจิตปลุกเสกอย่างเข้มขลัง เป็นวาระที่ 6 ในวันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 นั่นเอง ทำให้เหรียญพระยอดขุนพล เป็นเหรียญที่ดีในและดีนอก เพราะได้ประกอบพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกอย่างเป็นมหามงคลถูกต้องตามตำรับตำราโบราณโบราณยิ่งนักนั่นเอง และโดยเฉพาะพระผู้ทรงศีลทรงธรรมทรงสมาธิเป็นเลิศ ได้เมตตาอธิษฐานจิต พลังจิตลงไปในเหรียญรุ่นพระยอดขุนพล เป็นกรณีพิเศษหลายๆรูปหลายๆสถานที่หลายๆพระองค์ด้วยนั่นเอง ทำให้เหรียญพระยอดขุนพล เป็นเหรียญที่เรียกว่ามีอานุภาพยิ่งนัก ดังที่กราบเรียนแต่เบื้องต้น ยอดขุนพลก็หมายถึง นักรบ เกรียงไกร เก่งกล้าผู้ชนะ10ทิศนั่นเอง ประดิษฐานอยู่ในกล่อง สวยสดงดงาม สีเขียวเหนียวซับ มุมบนซ้าย ล่างซ้าย บนขวาล่างขวา เป็นลวดลายไทยลงทอง เดินเส้นสีทองเชื่อมกันทุกมุม ตัวหนังสือไทยสีทอง โลโก้เหรียญก็สีทอง สีแห่งความร่ำรวย โภคทรัพย์ แก้วแหวนเงินทองโชคลาภนั่นเอง พระยอดขุนพล ตรงกลางเป็นโลโก้เหรียญรุ่นสำคัญรุ่นนี้ พระอาจารย์ประสูติปิยธรรมโม วัดถ้ำพระพุทธโกสี วงเล็บในเตา อ.ห้วยยอด จ.ตรัง เรียบง่ายและชัดเจนดีนั่นเอง จะมีกำมะหยี่ฟองน้ำ safety หน้าเหรียญไว้ ข้างในจะเป็นสีเขียวมรกต เป็นที่ประดิษฐานเหรียญรุ่นสำคัญรุ่นนี้นั่นเอง ก็ต้องขอกราบอภัยที่ไม่ได้แกะออกจากซองพลาสติก เนื่องจากว่าเกรงใจญาติท่านผู้เป็นเจ้าของเหรียญที่ได้กรุณาให้นำมาประกอบรายการในห้วงช่วงเวลานี้นั่นเอง งามทั้งศาสตร์และศิลป์ กลมดิก อินฟินิตี้ หมดห่วง หมดกังวล พระพุทธปฏิมาประดิษฐานอยู่ตรงกลาง อัครสาวกเบื้องซ้าย เบื้องซ้ายแล้วก็เบื้องขวา เป็นมหามงคล สิริมงคลยิ่งนักนั่นเอง เนื้อสำริด พระพุทธปฏิมานั่งสมาธิราบปางมารวิชัย ปราบมาร ศัตรูหมู่มารจะพ่ายแพ้ไปนั่นเอง เม็ดพระศกเหมือนฝักข้าวโพด เป็นเม็ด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  งามตายิ่งนัก นิ้วเป็นนิ้ว มือเป็นมือ ประทับอยู่มีดอกบัวรองรับถึงสองชั้น นั่นก็คือบัวคว่ำและก็บัวหงาย ลวดลายต่างๆ งามตายิ่งนัก เรียกว่าทั้งใช้และโชว์นั่นเอง เหมือนล่องลอยอยู่บนกลางอากาศ จะเห็นเนื้อโลหะ เป็นโลหะผสม ของดีของวิเศษของหายาก หลอมรวมลงเป็นเนื้อพระยอดขุนพล เนื้อสำริดนี่เอง อัครสาวกประทับดอกบัวรองรับสองชั้นเช่นกัน ลวดลายกนกพริ้วอ่อนงามตา ผิวเหรียญเนื้อเหรียญเราจะเห็นสีเหลือบๆ เพราะว่าเป็นโลหะผสมสำริดนั่นเอง พระยอดขุนพล คงกระพันชาตรีเป็นเลิศ ตัวหนังสือเป็นแท่งเป็นสันเป็นเหลี่ยม ตัวหนังสือไม่ล้มไม่ขาดวรรคขาดตอน นี่คือต้นฉบับของจริงนั่นเอง ความรู้เกิดจากการลงทุน ไซส์หรือขนาด จะค่อนข้างใหญ่กว่าเหรียญ10 บาทที่เราใช้ประจำนั่นเอง แคล้วคลาด ปลอดภัย ลาภผล พูนทวี อุดมมงคลโชคลาภด้วยนั่นเอง พื้นเหรียญงาม เป็นเหลือบๆ หนุมานแต่งองค์ทรงเครื่องเต็มยศเหมือนล่องลอยอยู่กลางอากาศ ออกรบทัพ จับศึก หมายถึงว่าได้รับมอบภารกิจการงานอันใด จะประสบความสำเร็จ เป็นผู้ชนะ10 ทิศนั่นเอง นักรบไม่ใช่นักหลบ โค้ดสวยสดงดงามยิ่งนัก เนื้อสำริดมีเพียง 339 เหรียญเท่านั้นเอง เจ้าของเปิดราคาไว้เพียง 1,000 บาท ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้มีเมตตาธรรม ได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม ขอกราบราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมี อิทธิบารมี บุญญาบารมี แห่งองค์ท่านเจ้าพระคุณ หลวงพ่อประสูติวัดในเตาเมืองตรัง ขอได้โปรดเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมีเข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข จำเริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดขอจงได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเนืองนองอย่าได้ขาดสาย ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง คำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมีบุญญาบารมี องค์ท่าน หลวงพ่อประสูติวัดในเตา ขอได้โปรดเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมีเข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่าน ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทอญ สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจัญไรจงมลายหายไปสิ้น จงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคล มีโชค มีลาภ มีเมตตามหานิยมตลอดสาย โดยทั่วหน้ากันเทอญ รวย รวย ล้านล้าน โดยทั่วหน้ากันเทอญ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ